ผู้ชมคะลอตเตอรี่เก่าๆอย่าเพิ่งขยำทิ้งจริงๆแล้วมีค่านะคะเพราะว่าพาไปดูไอเดียของพี่น้องชาวโคราชนะคะเขานำลอตเตอรี่เก่าๆมาสร้างบุญต่อด้วยรูปแบบอะไรตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมดูแปลกตาไปอีกแบบเลยนะคะเนี่ยกับเหรียญโปรยทานอ่าที่ห่อด้วยสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เก่าๆที่เห็นพับเนี่ยโดยชาวบ้านหนองชาวบ้านหัวหนองตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเขามาช่วยกันพับมาช่วยกันตัดแบบนี้นะคะตัวแทนชาวบ้านนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยชอบซื้อลอตเตอรี่กันจังเลยก็มีถูกรางวัลบ้างส่วนหนึ่งก็ไม่ถูกรางวัลแต่เขาบอกว่าที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ยมักจะเป็นส่วนใหญ่นะคะทำให้มีลอตเตอรี่เก่าๆอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะเขาก็เลยเกิดความคิดว่า ควรจะนำลอตเตอรี่ใบที่ตรวจแล้วไม่ถูกรางวัลเนี่ยมาช่วยกันพับเหรียญโปรยทานดีกว่านะเป็นการสร้างบุญต่อด้วยและที่สำคัญได้ประโยชน์ดีกว่าที่จะนำไปขยำทิ้งลงถังขยะจึงได้นำลอตเตอรี่เก่าๆมารวมไว้ที่วัดเลยค่ะจากนั้นเขาก็นัดกันเลยค่ะมารวมตัวกันเพื่อพับเหรียญโปรยทานส่วนรูปแบบการพับนะคะก็ศึกษาวิธีมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ สำหรับเหรียญโปรยทานจากลอตเตอรี่ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็ได้จากการมาช่วยกันพับนะและที่สำคัญเนี่ยจะเก็บไว้ใช้ในงานบุญต่างๆของวัดนะคะได้บุญอีกด้วยนะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สร้างสรรค์และนำลอตเตอรี่เก่าๆมาทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ